สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ Mail Story ทางช่อง MC Channel พบกันเหมือนเช่นเคยนะคะ ถ้าใครที่กดติดตามอยู่ก็ขอบคุณอย่างมากเลยนะคะ ถ้าใครยังไม่กดติดตามนะคะ ก็รีบกดติดตามนะคะ เพราะว่า Mail Story จะมีเรื่องราวดีๆ คลิปต่างๆ ที่ไปสรรหามาซึ่งเป็นของจริงนะคะ นี้จะพาไปที่ แตงโมแฟร์ งานแตงโมแฟร์ ของแบรนด์ชื่อแตงโมนะคะ ซึ่งเป็นแบรนด์ของคนไทย บริษัทของคนไทยผลิตโดยคนไทย ดังก้องไกลไปทั่วโลกนะคะ ซึ่งเสื้อผ้าของเขาก็มีคุณภาพนะคะ เอาละค่ะ เราไปเที่ยวงานแฟร์ของเขาดีกว่า ซึ่งงานแฟร์ของเขา 1 ปีเขาจัด 2 ครั้งนะคะ คือตอนเดือนเมษา 1ครั้ง และก็ตอนเดือนธันวาคมอีก 1 ครั้งนะคะ พอเราไปที่งานนะคะ เราก็ไปหาที่จอดรถนะคะ มีที่จอดรถ แล้วเขาก็จะมีรถกอล์ฟนะคะ รถรางคอยบริการนะคะ เราชอบแบบรถคันไหนนะคะ รถกอล์ฟ รถรางก็ขึ้นไปเลยค่ะ แล้วก็จะมีพนักงานนะคะ คอยแนะนำนะคะ คอยให้ความรู้ว่าแต่ละโซน แต่ละ ที่ของอาณาจักรแตงโมนี้มีอะไรบ้างนะคะ โซนแรกที่เราลงไป drop ก็คือโซนของน้องควายนะคะ บริษัทนี้ก็ดีนะ มีควายไปเลี้ยงด้วย เป็นจุดพักผ่อน หรือจุด ค่ะจุด หรือจุดเช็คอินให้หลายๆคนไปผ่อนคลายนะคะ ซึ่งอาณาจักรของแตงโมนะคะ ติดกับริมแม่น้ำนครชัยศรีค่ะ เอาละค่ะ เมื่อเรานั่งรถรางเสร็จไปถ่ายรูปนะคะ กับพี่ เขาเรียกว่าพี่น้องควาย พี่บัฟฟาโล หรือน้องบัฟฟาโลนะคะ แล้วก็จะเป็นส่วนของ ร้านเครื่องดื่มนะคะ เราก็จะไปดื่มกาแฟกินขนม และโซนตรงที่ร้านเครื่องดื่มนะคะ ที่เราไป drop ก็จะมีพวกเสื้อผ้าเหมือนกันนะคะ ที่เขานำมาลดราคานะคะ ให้กับ เรียกว่าคืนทุน เอ้ยไม่ใช่ คืนกำไรให้กับลูกค้านั่นเองนะคะ เป็นบริษัทที่น่ารักมาก จัด ทุกปีนะคะ ปีละ2ครั้ง เพื่อที่จะคืนกำไรให้กับลูกค้านะคะ เสื้อผ้าราคา ถูกๆนะคะ ตัวละ100ก็มี คิดดูเอาเหอะ ตัวละ100หาที่ไหนนะคะ ไม่มีอีกแล้วนอกจากงานแฟร์ของแตงโมเท่านั้นนะคะ เมื่อช็อปอะไรเสร็จเรียบร้อยเป็นที่พอใจได้เต็มตะกร้าเต็มกระเป๋าเรียบร้อยนะคะ ราคาถูกอย่างนี้มันก็ต้องเนาะ ตัว2ตัวไม่พอละค่ะมันต้อง 5-6 ตัวหรือเป็น 10 ขึ้นไปนะคะ เมื่อช็อปเสร็จเรียบร้อยเป็นที่พอใจนะ ก็จะมีโซนอาหารนะคะโซนอาหารไว้บริการนะคะอาหารของเขาน่าทานมากๆเป็นที่ขึ้นชื่อลือชาคือส้มตำค่ะส้มตำอร่อยมากนะคะชามละ20 บาทเท่านั้นนอกจากส้มตำก็จะมีพวกขนมจีนพวกข้าวผัดพวกข้าวราดแกงพวก ขนม มัมผลไม้อะไรเยอะแยะมากมายนะคะใครแวะไปก็ ไปชิมกันได้นะคะโซนอาหารของเขาเมื่อทานอาหารอิ่มหนำสำราญเสื้อผ้าก็ได้เรียบร้อยแล้วอ๋อณจุดที่ โซนทางด้านร้านอาหารนะคะ Garden Food ของเขาเนี่ยก็จะมีซุ้มสำหรับแลกของสมนาคุณ เขาจะมีเงื่อนไขว่าถ้าซื้อครบ 1,000 บาท 2,000 บาทก็จะได้ ตุ๊กตาพี่กระต่ายนะคะปีนี้เขาใช้ธีมพี่กระต่ายต้อนรับปีกระต่ายในปีหน้านะคะก็จะเอาไปแลกตัวใหญ่ตัวเล็กตัวน้อยตามไซส์ตาม rate ราคาที่ซื้อมานะคะใครไปซื้อแล้วก็อย่าลืมเอาสลิปนะคะเพื่อมาแลกของสมนาคุณนะคะเสร็จแล้วก็ไปนั่งนะคะหาโซนนั่งทานอาหารนะคะให้อิ่มอร่อยโอ้โหพก100 บาทไปนี่ ทานอาหารที่งานแฟร์ของแตงโมแฟร์ อิ่มเลยค่ะอิ่มเลยจะบอกให้นะคะและก็ได้บรรยากาศที่ฟินมากๆนะคะฟินยังไง นั่งทานที่ริมแม่น้ำนครชัยศรี นะคะทานไปมองแม่น้ำไป ลมโชยมาโอ้โหเย็นสบายมากๆเลย มันมีความสุขอะค่ะสำหรับ ใครที่ได้ไป เที่ยวงานแฟร์ของเขานะคะเพราะเขาจะมี สถานที่นะคะไว้ให้นั่งนะคะริมแม่น้ำนครชัยศรี ลมเย็นๆโชยเลยค่ะนอกจากจุดที่ ไปผ่อนคลายไปทานอาหารแล้วดูแม่น้ำแล้วนะเขายังมี จุดหรือซุ้มนะคะสำหรับไว้ให้ถ่ายรูปนะคะใครที่อยากจะถ่ายรูปเขาก็จะมี น้องควายนะคะ ไว้ให้ถ่ายรูปกันนะคะหรือจะเป็นซุ้มของพี่กระต่ายนะคะเพื่อให้ถ่ายรูปกันนะคะเป็นงานแฟร์ที่ คุ้มค่าสำหรับการไปเที่ยว คุ้มค่าสำหรับการไปอุดหนุนบริษัทของคนไทยนะคะซึ่งเขาทำมา40 กว่าปีแล้วนะคะซึ่งในช่วงโควิดก็รู้ๆอยู่แล้วว่าทุกคนได้รับผลกระทบแน่นอนนะคะแต่ละบริษัทแต่ว่านะคะบริษัทแบรนด์ของแตงโมเขาก็ยังสามารถที่จะสู้แล้วก็ปรับตัวและก็ยัง คืนกำไรให้กับลูกค้าด้วยการจัดงานแฟร์นะคะปีละ2 ครั้งนะคะใครที่ นะคะ ไม่เคยไปเลยนะคะ ก็แวะไปได้นะคะ เพราะว่าสถานที่หรืออาณาจักรของเขาก็อยู่ที่พุทธมณฑลสาย 5 นะคะ ติดกับริมแม่น้ำนครชัยศรีบรรยากาศดีมากมากมากลมเย็นๆนะคะ มันเป็นบรรยากาศที่ดีมากๆอาณาจักรของเขานี่โอ้โหเขาดูแลพนักงานดีนะคะ และก็ดูแลลูกค้าอย่างดี เพราะฉะนั้นใครที่ยังไม่เคยไปนะคะ หรืออาจจะไม่ทันนะคะ เพราะว่าปีนี้นะคะเขาจัดแค่วันที่ 2 ถึงวันที่ 5 ธันวาคมนะคะ และทุกปีนะคะวันสุดท้ายเนี่ยแบบลูกค้าเยอะมาก คนไปเที่ยวเยอะมาก คนไปซื้อของเยอะมาก เพราะฉะนั้นนะคะ ใครพลาดปีนี้ก็ต้องรอไปปีหน้านะคะเมื่ออิ่มหนำสำราญเสร็จแล้วเราก็เดินทางกลับนะคะ เดินทางกลับในขณะที่เราเดินทางกลับแล้วก็คือนั่งรถกอล์ฟหรือรถราง บริการไปถึงที่จอดรถของเรานะคะ เหมือนเช่นเคยนะคะ แล้วก็พาท่องอาณาจักรนะคะ ซึ่งอาณาจักรของแตงโมเป็นอาณาจักรที่ร่มรื่นมากๆนะคะ ถ้าไงไม่ได้ไปก็แวะๆไปนะคะ ถ้าไปไม่ทันก็รอปีหน้านะคะ ปีหน้าในช่วงเดือนเมษายนเขาก็จะจัดอีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็คอยติดตามและคอยฟังข่าวกันแล้วกันนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะสำหรับที่ผู้คนที่ติดตามนะคะ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ แล้วคลิปดีๆมะเหมี่ยวก็จะนำมาฝากอีกนะคะเหมียวสตอรี่ทางช่อง MC Channel ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ